วิธีเพิ่มกำลังใจในวันที่ท้อแท้จากการทำงานครับ ทุกๆคนน่าจะเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกเบื่อนะครับ หรือท้อกับงาน ท้อกับหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นครับ และยิ่งถ้าเป็นการเบื่องานนะครับ ที่คนทำงานอย่างพวกเราครับ จะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ครับอยู่กับการทำงานได้แล้ว คงยิ่งทำให้เราท้อหนักกว่าเดิมอีกครับ ไหนพวกเราจะต้องไปทำงานเดิมๆนะครับ ในที่เดิมๆครับ จนรู้สึกว่างานที่ตัวเองทำครับ มันไม่น่าตื่นเต้น มันไม่น่าค้นหาครับ เหมือนตอนที่เราทำงานใหม่ๆ บางคนนะครับ อาจจะรู้สึกถึงขั้นอยากลาออกครับ แต่ครับแต่ แต่ผมอยากจะบอกว่าการลาออกครับ มันอาจจะไม่ได้ง่ายหรือว่าอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่พวกเราครับอาจจะทำได้ดีที่สุดก็คือ การลองมองหาคุณค่าจากการทำงานครับ ที่จะทำให้เราครับมีกำลังใจมากขึ้น แล้วต้องทำยังไงบ้าง ข้อแรกครับ ให้ถามตัวเองว่าพวกเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากการทำงานนี้ครับ และเมื่อไหร่นะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณได้อะไรดีๆจากงานนะครับ ให้คุณจดเอาไว้ครับ ให้บันทึกเอาไว้เป็นเหมือนความก้าวหน้าแล้วก็ความภูมิใจว่าเราก้าวหน้ามามากแค่ไหนแล้ว เช่นนะครับ ทักษะใหม่ๆนะครับ ที่คุณได้ครับ ทักษะเดิมที่พวกเราเก่งขึ้นนะครับ ประสบการณ์ในการทำงานต่างๆครับ และนอกจากเรื่องงานนะครับ ยังมีเรื่องอื่นๆ เช่น งานเนี่ยครับ มันทำให้เราทันคนมากขึ้น ทำให้เรารู้จักการปรับตัวมากขึ้น ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการพัฒนาตัวเองนะครับ เขียนมันออกมาเป็นข้อๆนะครับ และเมื่อคุณรู้สึกท้อนะครับ ก็ให้เอาสิ่งที่คุณจดนะครับ ออกมาดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วนะครับ คุณได้อะไรดีๆ มามากขนาดไหนนะครับ จากการทำงาน ข้อสองครับ ให้เรารู้สึกว่าเราครับเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นะครับ ให้เรารู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ครับมันมีหลายครั้งนะครับ ที่สาเหตุของความท้อแท้ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราไม่รู้สึกว่าตัวเองครับ เป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน เขาไม่เข้าใจว่าโปรเจกต์ที่เราทำอยู่นะครับทำไปเพื่ออะไร เราคุณอาจจะลองไปถามหัวหน้านะครับ ว่างานที่คุณทำอยู่ครับ มีวัตถุประสงค์อะไรและเชื่อมโยงกับอะไรบ้าง เพื่อที่คุณนะครับ จะได้รู้ว่างานของคุณนั้นครับ เป็นส่วนที่สำคัญและจะทำให้เราครับ จะทำให้คุณครับ เห็นคุณค่านะครับ ในตัวเองมากขึ้นครับ ข้อสามครับ บอกตัวเองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ หากคุณกำลังจมอยู่กับความคิดที่ว่า งานที่เราทำนะครับ มันไร้ค่า อาจเป็นเพราะว่าคุณลืมสิ่งหนึ่งไปครับว่าเราทุกคนครับล้วนเชื่อมโยงกัน ไม่ว่างานตำแหน่งไหนนะครับ ก็ล้วนเชื่อมโยงกันเป็นทีม เราทำงานให้บริษัท บริษัททำงานให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆ ซึ่งหมายความว่างานที่คุณทำอยู่ครับ มีความสำคัญกับโลกใบนี้มาก และคุณก็เป็นส่วนที่สำคัญของโลกใบนี้มาก เช่นเดียวกันครับ ข้อสี่ครับ ท่องไว้ว่า ไม่มีงาน ไม่มีเงิน คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับ ว่าส่วนหนึ่งของสาเหตุ ของการมาทำงานทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าต้องการผลตอบแทน เพราะเราต่างก็มีภาระนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบ ถ้าหากคุณครับ ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดได้ก็ให้หันมาโฟกัสที่ความจริงว่าเราต้องทำงาน และหาเงินกันต่อไป ถ้าคิดได้แบบนี้แล้วครับ ก็ให้กลับไปทำข้อหนึ่งใหม่ อย่างที่ผมบอกไว้ครับว่า การแก้ปัญหาด้วยการลาออกอะ คงไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะครับ แล้วยิ่งถ้าคุณโชคดีนะครับให้อยู่ในที่ทำงานที่หัวหน้าเข้าใจนะครับ เพื่อนร่วมงานดี ถ้ายังไม่ได้รู้สึกว่าหมดไฟกับการทำงานอยู่นะครับ แค่อาจจะเบื่อนะครับ จนอาจทำให้คุณค่าของงานมันหายไป ผมอยากให้คุณได้ลองทำตามวิธีเหล่านี้ดูว่าเผื่อคุณจะพบคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะครับ จากการทำงาน ครับผม และนี่คือวิธีเพิ่มกำลังใจในวันที่ท้อแท้จากการทำงานครับผม สวัสดีครับ